สวัสดีครับ ผม Star K.mer นะครับ วันนี้คุณคุณก็อยู่กับเกม MonsterI Sland นะครับ อ่า เกมนี้เป็นเกมเอ่อเน้นเอาตัวรอดนะครับ จาก monster ตัวใหญ่ๆนะครับ ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่กลายร่างครับ คล้ายๆก็อดซิลล่านั่นเองนะครับ โอเคครับ เกมนี้เป็นเกมที่มาจากค่ายญี่ปุ่นนะครับ โอเค เราจะมาทดลองเล่นเกมนี้กันนะครับ ว่ามันจะสนุกแค่ไหน จะมันแค่ไหนนะครับ โอเค ได้ข่าวว่าเกมนี้นี่สนุกมาก อ่า สนุกยังไงฮะอยากจะเล่น อยากจะรู้เหลือเกินนะครับ ไปติดตามมาเลยนะครับ ไปชมกันเลย กด space bar เริ่มเกมนะฮะ ปึ๊บเรียบร้อยฮะ มันจะบอกว่า loading นะฮะ อ่า อ่ากำจัด monster นะฮะ อ่าแปลไม่ทันแล้วข้อสองนี่แหละครับ monster หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โห เกมญี่ปุ่นไม่ต้องแปลกใจนะ monster มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นเกมค่ายญี่ปุ่นนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว monster เอ้ยก็อดซิลล่ามันหน้าตาอย่างนี้เหรอ เอ้ย นี่มัน โลริโลริคอนนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไร เดี๋ยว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 อะไร โอ้โหพ่นไฟได้ด้วย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนแม่งท่าทางจะดุมากเลยโลริตัวนี้นี่ครับแหมมีขู่ครับมีขู่ครับ monster ตัวนี้กด spacebar ค้างไหมครับอ่าจะเห็นปากปืนได้นะครับว่ามันเอ่อมันทำเอ่อยังไงครับคือเล็งเป้านะฮะถ้ากดค้างนานๆครับเอ่อแล้วมันก็จะยิ่งสูงนะฮะอ่าดูกระสุนนะฮะกระสุนแม่งวิ่งไปข้างบนเลยนะอ่าไปนู่นเลยนะโอ้มันพ่นไฟทางนู้นทำไมกูอยู่นี่เฮ้ยอยู่นี่อืมยิงแม่งเลยเดี๋ยวไม่ถึงนะฮะอ่ากดสูงสูงหน่อยฮะเล็งสูงสูงหน่อยตูมเรียบร้อยเย็ด <laughs> มันเลยโอ้โหมันโกรธมันโกรธมันโกรธเฮ้ยยิงทีชุดขาดเลยโอ้โหเย้พ่นไฟพ่นไฟไปทำไมทางโน้นรถถังกูอยู่ข้างนี้เออโอกาสดีครับที่จะกัด monster ตัวนี้ง่ายนะยิงโดนแขนโอ้โหรู้สึกว่าชิ้นส่วนนี้เริ่มหายไปเรื่อยๆนะเออไม่เป็นไรฮะเหลือมันเหลือเสื้อให้อยู่นะฮะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเน้นเลยอะไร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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน no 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 กด shift กด shift เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันพ่นไฟหรือเปล่าวะเมื่อกี้เห็นเห็นสูดหายใจแหวมันมาแล้วเฮ้ยไหนวะไหนวะไหนวะเออจริงๆด้วยมันพ่นไฟพ่นไก่มากเลยนะเนี่ยยิงไปแล้วครับหนึ่งนัดนะครับ reloading ไม่โดนนะฮะยิงอีกนัดหนึ่งฮะตูมไม่โดนนะยิงอีกนัดหนึ่งครับตูมไม่โดนอะไรของมันวะเนี่ยยิงอีกนัดหนึ่งอ้าวหลบได้โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวฉลาดมากโลลิตัวนี้ ไปพ่นไฟอะไรทางโน้นฮะสงสัยจะเก็บกดมานานนะฮะไม่มีผู้ชายจีบนะฮะ โดนหัวเฮ้ยช็อต เริ่มมือนะจังหวะนี้ครับมือละตอนนี้จังหวะนี้ครับยิงยิง ยิงยิงยิงแขนนะยิงแขน ว้าวว้าวว้าว มันเจอเราครับนาจีนาไซมาแล้วครับโอ้มาแล้ววิ่ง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 ไม่ได้วิ่งขับหนีมันรถถังมีรถมีขาสักที่ไหน ว้ายมันพ่นไฟได้ด้วย โลลิโอ้โหท่าทางจะร้อนแรงนะฮะ แม่งพ่นไฟได้ฮะ มันต้อง มันต้องทางนี้ระยะจังหวะนี้แหละครับจังหวะนี้ละ อ่า อ่าพ่นไปเรื่อยๆฮะ สงสัยกิน <laughs> ที่พ่นไฟหรือกำลังจะบินเนี่ยฮะ โอ้ยโอ้ยมีตวัดโอ้โหมีตวัดมีตวัดอ่า ดีไม่หันมาหาเราเฮ้ย item อยู่ด้านหน้าครับดูดิ item อยู่ด้านหน้าครับแต่ว่ามันอยู่ระหว่างใต้ขาเราจะไปเก็บ item ดีไหมเอา item หายไปแล้วมันหาเจอแล้วแต่ไม่ได้แดกหรอก อุยัสมิ ตูบเรียบร้อยโอ้โหเป็นชุดว่ายน้ำแล้วตอนนี้ มันรู้สึกมันจะเห็นเราแล้วครับตอนนี้โอ้ยเอ้ย item item อยู่ด้านหน้าครับ วิ่งไปไงครับโอ้ยชุดม้านะเป็นกล่องสุ่มแล้วคืออะไร จังหวะนี้ครับโอยาจิ อะไรมึง อ๋อนี่มันคืออะไร เฮ้ย มันคืออะไรวะกระสุนมีอยู่ยี่สิบนัด ว้าวจากเก้าร้อย มันคืออะไร ทำให้ไปเร็วใช่ไหม ตูมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ยิงยิงโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้ยโดเมื่อกี้กูเห็นอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เย้นี่มันคืออะไรกันเนี่ยมันเริ่มโมโหแล้วฮะตอนนี้ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ โอ้โหจังหวะนี้นะครับจุดอ่อนนะครับจุดอ่อน จุดอ่อนครับกูวิกูจุดอ่อนครับจุดอ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหลอดตาระหว่างขาเออเป็นไงฮะหันปืนมา เย็ดยิง อัดเข้าไป <laughs> ชิบหายแล้วเอาแล้วชิบหายแล้ว อือหายแล้ว โอ้ โอ้โห ชิบหายแล้วมันเล่นท่าเว้ย โอ้มีเข้าไปข้างในด้วย นี่มันคืออะไร โอ้ เอิ่ม กูเริ่มเงียบแล้วล่ะตอนนี้ โอเคนะครับอ่าหลังจากเอ่อ โอ้โห โอ้ จบอย่างสวยงามมากครับตอนนี้โอ้โหสาวน้อยเล่นน้ำนะฮะอ่ามีโบกมือครับอ้าว bye bye เออไม่ต้องกลับมาแล้วไปชิวๆนะครับเออ โอเคจบน้ำนะฮะไปเลยครับชิวๆเกมเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงวะเนี่ยโอ้ อะไรวะเนี่ย จบยัง จบครับผม โอ้โหเกมมึงนี้ สนใจมากนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบหมดคำบรรยาย จบครับสั้นๆนะฮะ โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ครับก็เป็นเกมเอ่อระบายอารมณ์แบบเอ่อแบบระบายอารมณ์โคตรๆแล้วโคตรสนุกเลยนะครับตอนนี้นะฮะ โอเค โอเคนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อ่ะยิ้มนะยิ้ม เฮ้ อ่ะอ่ะอ่ะ